สวัสดีครับมันอยู่ในเกมนะครับ Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับ เป็นนะครับก่อนช่วงที่ตัวนะครับ collabo นะครับเป็นด็อกเตอร์สโตนนะครับจะมานะครับก็ ด็อกเตอร์หินจะมานะครับ ก็มารีวิวนะครับเป็น James นะครับ James มืดนะครับ ความสามารถในการเสกให้กลายเป็นหินนะครับ การสาปเป็นหินได้นะครับ ก็ ถือว่านะครับเป็นอีกตัวครับที่เก่าแก่โบราณนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำงานนะครับเป็นขั้นเก้าดาวได้นะครับ แต่ว่านะครับ ความเก่งนะครับยังมีอยู่นะครับ แต่มันไม่เป็นเก้าดาวเองนะครับ เขาตัวเกมไม่ได้ทำให้ต่อนะครับ ก็ ต้องมาลุ้นดูกันนะครับ ว่าความสามารถของด็อกเตอร์สโตนนะครับ จะมีความสามารถในการนะครับ ทำให้ตัวละครนะครับกลายเป็นหินหรือว่ามีความสามารถใกล้เคียงกันไหมครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวนะครับ เป็น James ก่อนนะครับ ไปใช้งานให้ดูกันนะครับ ว่าการกลายเป็นหินนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูความสามารถนะครับ James นะครับ เป็นธาตุมืดสายไหวพริบนะครับ ความสามารถก็ ความสามารถแรกนะครับเป็น เป็น skill buff นะครับ เพิ่มนะครับความเร็วโจมตีนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความแม่นยำนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เพิ่มอัตรานะครับการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ที่สองนะครับ ก็จะนะครับยกเลิกอมตะศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับ กลายเป็นหินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระยะเวลานะครับ ถ้าเลเวลเยอะมันก็ จะทำได้ดีขึ้นนะครับ ก็ถ้าเป็นนะครับ Hyper Max สองร้อยสี่สิบนะครับ ก็อยู่ประมาณ จำไม่ได้นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง วินะครับ ประมาณ สิบสอง วินะครับ ใครโดนไปก็เหมือนตายไปแล้วนะครับ ก็ถ้าโดนแบบตัวนี้เข้าไปนะครับ ถือว่าอันตรายมากๆนะครับนี่ครับความสามารถก็จะเป็นฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับ ถ้าตายก็จะมีนะครับโอกาสสุ่มไปเป็นแร่ธาตุให้เพื่อนได้นะครับ อันนี้ก็จะมีขัดแร่ด้วยนะครับ เสียดายนะครับตัวนี้นะครับทำเก้าดาวไม่ได้นะครับเป็นเก้าดาวได้น่าจะอันตรายกว่านี้นะครับ ระยะโจมตีนะครับสามร้อยสี่สิบนะครับ ก็เป็นตัวดีแร่น้อยนะครับ เป็นตัวถือว่าเก่านะครับ แต่ว่านะครับมันเคยเป็นหนึ่งในเมตาที่สุดๆมาก่อนนะครับ แต่ว่าที่ผมเอามาใช้งานนะครับ ก็จะเป็นนะครับใส่เกียร์โดนะครับ ช่องกลางก็เป็น ฮาโลวีนนะครับ ของฮาโลวีนนะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เอามาใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ตัวมันนะครับแร่น้อยมากนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ดีนะครับ mechanic การใช้งานต่างๆนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวเอานะครับไปทดสอบมันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไปลง พี วี พี ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่รอเวลานะครับ ให้เป็นเก้าดาวนะครับ ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะได้นะครับ กับอีกหนึ่งตัวก็เป็นเจสสิก้าแสงนะครับ ตัวนี้นะครับการทำงานนะครับมันดีหมดนะครับมีแต่ว่านะครับ ตัวมันนะครับ นี่นะครับบัฟหน้าป้อมนะครับแล้วก็ ความสามารถนะครับเสกนะครับกลายเป็นหินนะครับ นี่นะครับถ้าโดนเข้าไปนะครับ ใครโดนเข้าไปก็ถือว่านะครับหายเลยนะครับ นี่ครับ skill นะครับ ความสามารถอาจจะไม่เยอะนะครับเรื่อง damage โจมตีอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ โจมตีแค่ skill โจมตีทั่วไปได้นะครับแต่ว่านะครับนี่ครับ ถ้าโดนแบบนี้เข้าไปนะครับ ใครที่โดนเข้าไปนะครับลำบากเลยนะครับนี่ครับ โดนนะครับโดนเข้าไปนะครับ บอสก็โดนนะครับ แต่ก็คือนะครับมันเป็นตัวป่วนมากกว่านะครับ มันขาดเรื่อง damage ไปนะครับ เดี๋ยวมาลองด่านประเภทนี้ดูนะครับ ด่านที่มีตัวเยอะๆนะครับ buff หน้าป้อมนะครับ ความแม่นยำทุกอย่างนะครับถือว่าดีมากๆนะครับ นี่นะครับเสกนะครับ โดนนะครับโดนเข้าไปนะครับ ก็ถือว่านะครับอันตรายนะครับ ถ้าตัวไหนโดนนะครับเหมือนตายไปแล้วนะครับเวลาโดนมันโดน skill ได้นะครับแต่ว่านะครับ ถ้าโดน skill ตรงนี้ไปนะครับคือนะครับมันไม่สามารถแก้ไขได้นะครับไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับมีแต่ รอเวลาตายเท่านั้นนะครับ การใช้งานนะครับก็ถือว่าดีนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะเอานะครับ เอาเป็นทีมหน่อยนะครับ เพิ่มไม่กี่ตัวนะครับเอาเป็นตัวชน นิดๆนะครับ แล้วก็ขอ damage ตัวหนึ่งนะครับจากบราวล็อกนะครับ ตัวชนผมเอา ประมาณนี้นะครับ ก็ตัว buff อมตะนะครับเดี๋ยวไปลุย พี วี พี กันนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่า มันจะไหวไหมเขามีตัวบินนะครับ สู้นานๆไปมันจะไม่ค่อยไหวนะครับ ประมาณนี้ลองได้นะครับ ห้าตัวทดสอบนะครับ เพราะว่าทดสอบเยอะมันจะไม่เห็นผลนะครับ แต่ว่า ทดสอบแบบห้าตัวแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับโดนนะครับ ทำให้ติดนะครับเป็นหินหลายตัวนะครับ ถ้าได้ปล่อย skill นะครับ มันก็มีความแม่นยำเหมือนกันนะครับ นี่ครับติดนะครับ ติดเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเก้าดาวมันจะมีค่า stack ที่สูงกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่านะครับ ติดเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับเริ่มนะครับ เริ่มนะครับ เริ่มนะครับ หลายตัวนะครับ หลายตัวโดนเข้าไปนะครับ โดนนะครับ James มืดนะครับ ปล่อยนะครับ skill มันก็ถือว่านะครับระยะดีนะครับ โจมตีอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับเป็นตัวป่วนตัว support เพื่อนนะครับ มันก็มี buff มีแม่นยำมีอะไรให้นะครับ แต่ว่านะครับ ตัวมันอาจจะบางไปหน่อยนะครับ การหลบก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าเกียร์มันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเริ่มดันได้นะครับนี่ จบได้นะครับ ก็ถือเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความเก่งนะครับ ที่จริงนะครับก็ อยากจะ ได้ร่างเก้าดาวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นนะครับด็อกเตอร์สโตนมานะครับ ถ้า มีความสามารถในการ ทำแบบนี้ได้นะครับ ทำให้กลายเป็นหินได้นะครับ ก็อยากจะได้ดูนะครับ ไอดีนี้นะครับโดนเข้าไปนะครับนี่ ตัวน้อยนะครับโดนเข้าไปนะครับ ถ้าค่าหลบต้านไม่เยอะนะครับ ก็โดนนะครับ นี่ครับโดนบางตัวนะครับที่ ไม่มีอะไรป้องกันนะครับ หรือว่าป้องกันได้น้อยนะครับ กลายเป็นหินนะครับ แล้วก็ตายไปนะครับ แต่ไม่ได้โดนทุกตัวนะครับ ถ้าเป็นช่วงเจมาใหม่มันพีคๆนะครับ จะดีกว่านี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงที่ถือว่านะครับโรยลานะครับ ไม่ติด meta นะครับ แต่ว่านะครับถ้า collabo ใหม่มานะครับทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ อยากจะได้จริงๆนะครับ อันนี้ก็มารีวิว James นะครับก่อนนะครับ ก่อนที่ collabo ด็อกเตอร์สโตนจะมานะครับ อันนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ